สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากำจัด Most Wanted คนที่10กันนะผม เป็นรถคือAlfa Romeo นะผม ค่อนข้างแรงทีเดียวเชียว แต่มีอุปสรรคยังไงก็ติดตามดูกันบ้าง เลยครับผม มา สวยจริงๆเลย
Dispatch, assistance required. In pursuit of 1041.
อันนี้เราใช้ก็เป็น Lamborghini Gallardo ครับผม ธรรมดา ธรรมดา
Dispatch, can you clear all secondaries?
อัตราเร่งไม่ต้องห่วงครับโคตรดีครับผม
All units, back up
พูดว่าแรงไหม แรงเหี้ย
No 3-0 squad.
ก็ถ้าเป็นเครื่องบินที่ลอยแล้วอะ
I'm moving to intercept the lead vehicle.
อัตราเร่งถามว่าดีกว่า GTR ไห มดีกว่า
All units, check NBC for update.
Dispatch, any chance of clearing traffic?
โอ้โห เร็วแรงทะลุนรกจริงๆเลย
Understood. Situation updated. Backup joining pursuit.
ตาต้องดีครับผม ตาต้องดี
Yeah, dispatch,
ถ้าตาไม่ดียายก็ไม่ดีอะ
not dealing with joyriders.
ตาต้องดีครับ มองถนน ห้ามนำไปขับในชีวิตจริงนะผม เฮ้ย โอ้ยเกือบ
We'll respond when able. All units, watch for a break on the right.
เวละไปไผ่ทางอีก
Dispatch, I'm losing this guy. Dispatch,
เฮ้ย
on secondary call.
ขับย้อนสอนเนี้ย โอ้โหภูมิใจที่ผายเลยเนี่ยไอ้
Pursuit, we have additional units moving to your location.
แม่งเจอตอ หม้อ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
Loading the pit.
โอ้ Alfa Romeo โคตรช้าเลย มันจี้มาแล้ว เย่โชกันดิฟ โชกันดิฟ ตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอ
Pursuit 1044, over.
ผมต้องลุยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นไง รถแรงก็อย่างเงี้ยครับ บินเลย
That's 10-4, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle.
ยังเห็นคนไทยบินได้ บินแล้วเนี่ย
Dispatch, suspect's now back on the road.
โอ้ชนะง่ายดายมากเลย
Dispatch.
ยังไม่จบ ยังไม่จบ ต้องไล่ชนมันอีก เอ้าจบแล้วเหรอ โอ้ อุ้ย โอเคครับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมง่ายๆสั้นๆ